โครงการพัฒนาวิสาหกิจเริ่มต้นด้านการเกษตร เทคโนโลยีเชิงลึกในระยะเริ่มต้น หรือ AgBiotech Incubation
สตาร์ทอัพที่ดูเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพ เทคโนโลยีเชิงลึกทางด้านการเกษตรในระยะเริ่มต้น ซึ่งเป็นพื้นที่ playground เป็นแพลตฟอร์มสำหรับสตาร์ทอัพที่มีไอเดีย แต่ยังไม่มี ที อาร์ แอล สูงๆค่ะอาจารย์ เพื่อให้เขาได้มีพื้นที่ในการพัฒนา prototype เพื่อที่จะไปสู่แหล่งทุนที่สูงขึ้น เรามีการจัดนิทรรศการอยู่ด้านหลังห้องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ในช่วงบ่ายก็จะมีการจัด Demo Day ด้วย จะเป็น change maker ของมหาวิทยาลัยของแต่ละท่านเพราะอะไรคะ เพราะอาจารย์เป็น active learner ค่ะต่อจนทุกวงจรเลย และก็เราก็คิดว่าการพัฒนาทางด้านสตาร์ทอัพที่ใช้ Deep Tech ด้านของ Biotech ทางด้านการเกษตรและด้านอื่นๆของประเทศไทยเราขับเคลื่อนไปด้วยกันเพื่อเสริมสร้าง
มาเป็นครั้งแรกของประเทศไทย เนี่ยที่เรารวมกลุ่มรวมคนกัน รวมบริษัท รวมหน่วยงานเข้ามาด้วยกันตรงนี้นะครับ ดังนั้นผมเชื่อมั่นว่าวันนี้มันเป็นวันที่เรารวมกัน แล้วเราจะผนึกกำลังกันในการทำงานต่อไปต่อไปเพื่อใครเพื่อความสำเร็จของประชาชนชาวไทยและชาวโลกครับ ขอขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สายการเกษตร เรามองเห็นว่าความร่วมมือเหล่านี้เป็นความร่วมมือในการสร้างพัฒนาระบบ Ecosystem ร่วมกัน เอ็น ไอ เอ ได้เริ่มโปรแกรมในการสนับสนุนสตาร์ทอัพรวมเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้เราพยายามทำเรื่องของ Deep Tech Startup หรือวิสาหกิจนวัตกรรมที่เน้นเทคโนโลยีเชิงลึก ซึ่งเรามองเห็นว่าในช่วงประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นแผนงานในอนาคตที่เราอยากจะสร้าง Deep Tech Startup จำนวนกว่า หนึ่งร้อย บริษัท แล้วหนึ่งในสาขานั้นที่เราให้ความสำคัญก็คือสายเรื่องของเกษตรเรียกว่า AgTech Startup ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญและจะเกิดสร้าง Impact ในเรื่องของการพัฒนา เรื่องของเรื่องเศรษฐกิจและสังคมของประเทศค่อนข้างจะสูง ฉะนั้นเรามองว่าสตาร์ทอัพด้านเกษตรนะที่ใช้เชิงลึกเนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลัก เราต้องการมีจำนวนที่มากขึ้น เราต้องการสร้างความเติบโต มีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ให้เกิดผลทางเศรษฐกิจมานั้นสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และเครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐเอกชน และเทศบาลท้องถิ่นในการผลักดันและพัฒนาย่านนวัตกรรมเกษตรและอาหารแม่โจ้ ให้กลายเป็นซิลิคอนวัลเลย์ด้านนวัตกรรมเกษตรของไทย และในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ริเริ่มโครงการพัฒนาสตาร์ทอัพ ด้านการเกษตรที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพในระยะเริ่มต้นธุรกิจ หรือว่า AgBiotech Incubation ซึ่งประกอบด้วย
มีปัญหามากนะครับเรื่องเรื่อง supply side ว่า ทำยังไงถึงมีการต้องการพืชอย่างนี้คุณภาพอย่างนี้ไปส่งเสริมต้นน้ำให้เพาะปลูกในสิ่งที่เราต้องการและต้องมีความ อยากได้แล้วก็อยากทันเวลาด้วยนะครับมีไม่ใช่อยากได้แล้วบางบางช่วงเยอะเกินไปเราก็ไม่เอานะครับเราต้องให้มันตรงเวลาตามความต้องการของเรา เพื่อจะให้ต้นน้ำเนี่ยมี ของที่มีราคาสูงสุดนะครับ supply chain หมด เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยทางกลุ่มอาหารก็ได้มาคุยกับเราสถาบันเกษตรนะครับว่าจากจากนี้ไปเนี่ยถ้ามีใครเชิญเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามไปขอไปที่คนหนึ่ง เพราะบางทีเนี่ยเวลาไปเราไปคุยเนี่ยบางทีเกิดปัญหาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยก็คือว่าเวลาออกกฎระเบียบเข้ามาเนี่ยเขาโดนกระทบด้วย แล้วเขาเองเนี่ยเขาไม่สามารถจะปรับตัวและไม่สามารถจะ voice ได้เต็มที่นะครับ อย่างเช่น
ที่เรียนทุกท่านนะครับวันนี้มีทางคณะสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ พี่ๆครับและลำดับต่อไปครับเมื่อลงนามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับจะขออนุญาตให้ทุกท่านนะครับได้ถือ
ทุกท่านมาตรงกลางนะครับ